ส่วนใหญ่แล้วเขาจะวิ่งออกกำลังกายกันตอนประมาณช่วงห้าโมงเย็นเขาจะมาเขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกันเต็มสะพานนะคะ ถ้าช่วงเย็นๆไปแล้ว หลังหกโมงครึ่งไปแล้วเขาห้ามเดิน แต่ว่ารถเรายังวิ่งผ่านได้ตลอดค่ะ เพราะว่าที่นี่จะเคอร์ฟิวห้าทุ่มครึ่งนะคะ โรงแรมที่เราจะพักอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้าท่านสังเกตแล้วมองไปมีหลังคาอยู่สามจั่วหลังคาสีแดงๆแล้วมองไปเหมือนมีหลายช่องๆนะคะ ใกล้ๆกับเสาเสานั่นน่ะ เสาโทรศัพท์นะคะ นะคะ นั่นแหละค่ะ วังเก่าเจ้าบุญอุ้ม ถ้าท่านไหนเวลาตอนเช้านะคะ ขึ้นไปยังชั้นหกนะคะ ขึ้นลิฟต์แก้วด้านหลังโรงแรมไปชั้นหกท่านจะมองเห็นวิวตัวเมืองปากเซรอบทิศเลยค่ะด้านหลังโรงแรมเป็นแม่น้ำเซโดนด้านหน้าเป็นแม่น้ำโขงนะคะ เมืองปากเซได้ได้ชื่อมาจากแม่น้ำเซโดนกับแม่น้ำโขงบรรจบกัน นะคะ ตรงตรงที่มันบรรจบกันมันเป็นปากของแม่น้ำพอดีเลยเขาก็เลยเรียกว่าเมืองปากเซคือปากของแม่น้ำเซ นะ บอกเคยจ้ะ แต่อาศัย จ้ะ แต่พวกไม่ได้เรียนค่ะไม่ได้เรียนคือสามารถอ่านได้ นะคะ เวียดนามกับเขมรต้องเรียนค่ะต้องเรียน ส่วนซ้ายมือที่เราเห็นใกล้ๆนี้จะเป็นบ้านเจดาวเฮือง ค่ะบ้านเจดาว
รวยที่สุดในลาว
เจ้าของตลาดที่เราจะเข้าเจ้าของดิวตี้ฟรีเจ้าของส่งออกกาแฟ นะคะเจ๊ดาวเฮืองนี่ไม่ใช่คนลาวเลยกำเนิดแต่ว่าจะเป็นคนชาวเวียดนาม เชื้อชาติเวียดนามแต่สัญชาติลาวนะคะ
เชียงใหม่แล้วผมไปทำบุญมา
แต่บ้านที่ที่อยู่ที่อยู่ไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นบ้านที่ทาสีเรียบร้อยแล้วทาสีฟ้าแต่ก็ยังมีการ สนใจอยู่ว่าเขาจะสร้างเป็นบ้านหรือสร้างเป็นอะไรสักอย่างบางคนว่าเป็นคาสิโนไหม นะบางคนก็ว่าเขาจะสร้างเป็นคาสิโนไหมอย่างเงี้ย แต่ว่าทางทางทางจำปาสักยังไม่อนุญาตให้สร้างคาสิโนนะคะที่ลาวนี่มีอยู่ที่สะหวันนะเขตกับที่เวียงจันทน์ ค่ะค่ะเป็นได้เลยเนาะ เอ่อทำเหมือนแบบชาติอาหรับเลยเนาะมีโดมมีอะไรด้วยนะคะ นี่แหละค่ะเป็นตึกแถว ห้องละ สามล้านบาทเป็นเงินเหรียญ ยู เอส ก็หนึ่งแสน ยู เอส นะคะแต่พอฝั่งด้านขวามือฝั่งด้านนู้นที่สร้างขึ้นมาใหม่ห้องละหกล้าน นะคะห้องละหกล้าน วุฒิศักดิ์มาแล้วนะคะความเพราะว่าความงามท่าบ่ได้ความสวยรอไม่ได้ มาเปิดสาขาที่ปากเซนะคะวุฒิศักดิ์นะคะเอาคนมาโฆษณาก็เกาหลีเกาหลีเอาแต่คนหล่อๆงามๆเนาะมาโฆษณา ค่ะงามว่าท่านเห็นใจเลยจ้ะ ค่ะวุฒิศักดิ์เพราะความงามท่าบ่ได้ภาษาลาวบอกว่าอย่างนี้เดี๋ยวเราจะจอด ช้อปปิ้งดูสินค้าเพราะว่าถ้าไปประเทศไหนเราต้องไปดูตลาดถึงจะเห็นถึงการดำรงชีวิตวิถีชีวิตของคนของประเทศนั้นๆนะคะว่าเขาทำกันยังไง จอดข้างในได้อยู่เด้อ จอดข้างในได้อยู่ ค่ะ นี่แหละค่ะ ตลาดดาวเฮืองอยู่ด้านขวามือนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นขายพวกเครื่องเงิน มีเงินแท้เงินผสมนะคะ เงินแท้ก็จะราคาแพงอยู่ เงินผสมก็ราคาถูก แต่ถ้าท่านไหนที่สนใจเรื่องเครื่องเงิน อ่า เดินไปป้ายสีเขียวๆนะคะ นั่นป้ายสีฟ้าๆนั่นจะขายเครื่องเงินแท้นะคะ อยู่ข้างในเขาจะขายเครื่องเงินแท้เลย ถ้าออกไปแถบนั้นก็จะเป็นเครื่องเงินผสมโดยส่วนใหญ่นะคะ เดินเข้าไปก็จะมีกระเป๋า มีโทรศัพท์มือถือ แต่บางท่านว่าอยากซื้อโทรศัพท์มือถือได้ไหมสักเครื่องหนึ่งได้ใส่ในกระเป๋ากางเกง และพวกแบตชาร์จอะไรก็คือเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า อ่า บางท่านว่าสนใจซื้อนะคะ แล้วก็มีพวกผ้าทรงผ้าซิ่น ค่ะ อ่า เราจะใช้